สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube AutoBang Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์สุดล้ำสมัยและนวัตกรรมยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวงการ ถ้าคุณชื่นชอบการขับขี่ที่ทรงพลัง การออกแบบที่โดดเด่นและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกผมเชื่อว่าคุณจะพบความสุขที่นี่แน่นอนครับ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของรถปิกอัพแห่งอนาคตที่ผมฝันไว้ และผมอยากขอความช่วยเหลือจากคุณเล็กน้อย ถ้าคุณยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของเราขอร้องเลยนะครับ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวสุดพิเศษแบบนี้ ถือว่าช่วยสนับสนุนให้ AutoBang Review เติบโตต่อไปได้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆ ก่อนอื่นเลยครับผมต้องบอกก่อนนะว่านี่คือคอนเทนต์สมมุติล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลจริงไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD แต่อย่างใดมันคือไอเดียส่วนตัวของผมเองล้วนๆที่ผมจินตนาการขึ้นมาเกี่ยวกับรถปิกอัพโมเดิร์นรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ที่ผมตั้งชื่อว่า สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Hyper Blade รถปิกอัพที่ผสานความดุดันของใบมีด Ultra Hyper เข้ากับเทคโนโลยีสุดล้ำจาก BYD เพื่อสร้างยานพาหนะที่ไม่ใช่แค่รถ แต่เป็นอาวุธลับสำหรับนักขับผู้กล้า ถ้าคุณพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน ฮุกสุดตื่นเต้น ลองนึกภาพดูสิครับ คุณกำลังยืนอยู่กลางทะเลทรายกว้างใหญ่ ทรายร้อนระอุใต้เท้าลมพัดกรรโชกแรงและแล้ว เสียงคำรามแผ่วเบาแต่ทรงพลังดังขึ้นจากขอบฟ้า รถปิกอัพสีเขียวเมทัลลิกสุด dark กำลังพุ่งทะยานมาด้วยความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่ถึง สี่ วินาที มันคือ BYD Ultra Hyper Blade ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ Blade แบบ Ultra ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ชาร์จไฟได้ใน สิบห้า นาทีและวิ่งไกลเกิน แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเดียว มันไม่ใช่แค่รถปิกอัพ มันคือใบมีดที่ตัดผ่านทุกอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นทางเขาทางน้ำหรือถนนเมืองที่แออัด คุณจะกล้าขึ้นไปขับมันไหม ถ้ากล้ากดไลค์เดี๋ยวนี้เลยแล้วเรามาเจาะลึกกันว่าทำไมมันถึงเป็นรถในฝันที่ผมสร้างขึ้นมา เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ เพราะนี่คือจุดเด่นที่ทำให้หัวใจผมเต้นแรง BYD Ultra Hyper Blade มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากใบมีด Ultra คมกริบ ผสานกับ ดี เอ็น เอ ของ BYD ที่ล้ำสมัยแบบ Ocean X ดีไซน์ล่าสุดตัวถังสีเขียวเมทัลลิกแบบ matte Hyper Green ที่ดูดุดันแต่หรูหราราวกับใบมีดที่เพิ่งหลอมจากโลหะลึกลับในอนาคต กระจังหน้าแบบ Full แอล อี ดี Matrix กรอบใหญ่โตกับโลโก้ BYD ที่ส่องสว่างด้วยไฟ แอล อี ดี แบบ Dynamic Blade Pattern ที่เปลี่ยนรูปแบบแสงตามโหมดการขับขี่ เช่นในโหมด Eco มันจะส่องแสงนุ่มนวลเหมือนคลื่นทะเล แต่พอสลับเป็น Hyper Mode ไฟจะพุ่งทะลุราวกับใบมีดฟันผ่านอากาศ ไฟหน้าแบบ Adaptive Hyper Beam ที่ปรับมุมแสงอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม ครอบคลุมระยะกว่า ห้าร้อย เมตร ทำให้ขับตอนกลางคืนเหมือนมีไฟนีออนส่วนตัว ด้านข้างนั้นยิ่งสะกดตากับล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วลาย Hyper Blade Spoke ที่หมุนนวลเหมือนใบมีดหมุนติ้วครอบด้วยยาง All Terrain Electric Optimize จาก BYD Tech ที่ทั้งยึดเกาะดีและลดเสียงรบกวนจากถนนได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวถังยกสูง สิบสอง นิ้วจากพื้นกับกันชนหน้าหลังแบบคาร์บอนไฟเบอร์ reinforced ที่แข็งแรงแต่เบาทำให้รถลุยน้ำลึกได้ถึง แปดร้อย มิลลิเมตร และอย่าลืมหลังคาแบบ Modular Blade Roof ที่ถอดประกอบได้สามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสริมเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ขณะจอดกลางแดด หรือแปลงเป็นหลังคาเปิดเพนท์เฮาส์สำหรับปาร์ตี้กลางป่า ด้านท้ายคือกระบะบรรทุกขนาด หนึ่งจุดแปด ลบ เมตรที่ปูด้วยพื้น Anti-Slip Hyper Composite สามารถบรรทุกได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม และลากจูงได้ถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม โดยมีไฟท้ายแบบ Blade Flow ที่ไหลจากซ้ายไปขวาเหมือนคลื่นพลังงาน เรียกได้ว่าดีไซน์นี้ไม่ใช่แค่สวย แต่คือการประกาศสงครามกับรถปิกอัพธรรมดาทุกคันบนท้องถนน พูดถึงภายในบ้างครับเปิดประตูเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่ห้องนักบินอวกาศ แผงหน้าปัดแบบ Full Digital Hyper Dashboard ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วความละเอียด สี่ เค ที่แสดงข้อมูลแบบ Holographic Projection Project ภาพ สาม มิติลอยเด่นเหนือคอนโซล เช่นแผนที่นำทางที่ลอยขึ้นมาเหมือนโฮโลแกรมในหนังไซไฟ หรือกราฟิกแสดงพลังงานแบตเตอรี่ที่หมุนวนเหมือนใบมีด จอกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วแบบ Rotating Hyper Screen ที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเปลี่ยนจากโหมดขับขี่เป็นโหมดบันเทิงได้ในเสี้ยววินาที รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless และระบบ D-Link Ultra โอ เอส ที่อัปเดต โอ ที เอ ทุกเดือนเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ Voice Control ที่เข้าใจภาษาไทยแบบ Native Hey BYD เปิดเพลง อี ดี เอ็ม แล้วเร่งแอร์หนาวๆสิ ที่นั่งทั้ง ห้า ที่แบบ Zero Gravity Hyper Seat ปรับไฟฟ้าอัตโนมัติตามสรีระผู้ขับ ด้วยวัสดุ Vegan Leather HyperTech ที่ระบายอากาศได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบนวดหลังแบบ Blade Wave ที่เลียนแบบคลื่นใบมีดนุ่มนวลคลายกล้ามเนื้อขณะขับทางไกล และเบาะหลังที่พับได้เศษ หกสิบส่วนสี่สิบ พร้อมช่อง ยู เอส บี-C เร็ว หนึ่งร้อย ดับเบิลยู ทุกที่นั่งพื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัวนักผจญภัย ระบบเสียง Dynaudio Hyper Premium สิบหก ลำโพงรองรับ Spatial Audio สาม ดี ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังฟังคอนเสิร์ตสดกลางห้องโดยสาร และอย่าลืม Ambient Lighting แบบ Blade Aura ที่เปลี่ยนสีตามอารมณ์เช่นสีเขียวเมทัลลิกสำหรับโหมดผ่อนคลาย หรือสีแดงเพลิงสำหรับโหมดสปอร์ต ภายในนี้ไม่ใช่แค่สบายแต่คือ โอเอซิสหรูหราที่ทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ระดับพรีเมียม ทีนี้มาถึงหัวใจหลักของ BYD Ultra Hyper Blade กันครับ คือระบบขับเคลื่อนแบบ Ultra Hyper Powertrain ผมจินตนาการว่านี่คือ พี เอช อี วี สุดล้ำที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ Hypercharge ผลิตกำลัง สามร้อย แรงม้า กับมอเตอร์ไฟฟ้า Dual Hyper Motor ที่หน้าหลังรวมพลังทะลุ หกร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใน สามจุดแปด วินาทีทะยานทะลุ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่เจ๋งคือแบตเตอรี่ Blade Ultra ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ติดตั้งแบบ Cell to Chassis ซี ที ซี ทำให้รถเบาแต่แข็งแรงวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และรวมระยะทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อถังชาร์จ ชาร์จเร็ว DC แปดร้อย V ใน สิบห้า นาทีเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์และมีโหมด วี สอง แอล Vehicle to Load ที่จ่ายไฟออก สิบ กิโลวัตต์สำหรับแคมปิ้งหรือชาร์จอุปกรณ์อื่น ๆ ได้สบาย ๆ ระบบขับเคลื่อน เอ ดับเบิลยู ดี แบบ Intelligent Hyper Torque Vectoring ที่กระจายแรงบิดอัจฉริยะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปยังล้อที่ต้องการทำให้ลุยโคลนลุยหิมะหรือดริฟต์บนทางโค้งได้อย่างแม่นยำ และโหมดการขับขี่ เจ็ด โหมด Eco Blade สำหรับประหยัดพลังงาน Hyper Sport สำหรับเร่งทะยาน Off-Road Ultra สำหรับลุยป่า Snow Blade สำหรับทางลื่น Sand Hyper สำหรับทะเลทราย Urban Glide สำหรับเมือง และ Autonomous Blade สำหรับขับอัตโนมัติระดับ สี่ ที่ BYD AI ควบคุมได้เกือบทั้งหมด ประสิทธิภาพนี้ทำให้ Ultra Hyper Blade ไม่ใช่แค่เร็วแต่คือราชาแห่งทุกเส้นทาง ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยผมฝันให้มันเป็นรถที่ฉลาดที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ระบบ BYD ได้ Pilot Ultra ADAS ที่รวม LiDAR ราดาร์ สิบสอง ตัว คาเมรา สามร้อยหกสิบ องศา และ Ultrasonic Sensor สี่สิบแปด ตัวทำงานร่วมกับชิป เอ ไอ Hyper Processor ความเร็ว พัน TOPS ทำให้รถตรวจจับวัตถุได้ไกล ห้าร้อย เมตรล่วงหน้า ห้า วินาที ฟีเจอร์เด่นอย่าง Autonomous Emergency Braking ที่หยุดรถได้ใน สามสิบ เมตร จากความเร็ว ร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง Lane Keep Assist แบบ Predictive ที่คาดการณ์เลนถัดไป Adaptive Cruise Control กับ Traffic Jam Assist สำหรับติดตามรถช้าๆในเมืองและ Highway Pilot สำหรับขับทางด่วนอัตโนมัติเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังมี Hyper Guardian Safety Suite กับโครงสร้างตัวถังแบบ Ultra High Strength Steel ผสมคาร์บอนไฟเบอร์ดูดซับแรงกระแทกได้ สอง เท่าของรถทั่วไป Airbag สิบ จุดรวมถึงหลังและระบบ Blade Shield ที่ป้องกันแบตเตอรี่จากไฟไหม้หรือน้ำท่วม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แอป BYD Ultra Connect ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนตรวจสอบตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์สั่ง preheat ห้องโดยสารจากระยะไกลหรือแม้แต่แชร์กุญแจดิจิทัลกับเพื่อนผ่าน คิว อาร์ Code เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้คุณขับได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยและสนุกสุดๆ ลองนึกถึงการใช้งานจริงดูครับสมมุติคุณเป็นนักธุรกิจที่ต้องลากจูงเรือยอชต์ไปทะเลในวันหยุด แต่กลางทางเจอฝนตกหนักและทางลื่น Ultra Hyper Blade จะสลับโหมด Rain Blade อัตโนมัติกระจายแรงบิดไปล้อหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กับระบบ Traction Control ที่ปรับ microsecond ละเอียดทำให้คุณลื่นไหลผ่านฝนโดยไม่สะดุด หรือถ้าคุณเป็นนักผจญภัยที่อยากลุยป่าดงดิบ โหมด Off-Road Ultra จะยกตัวถังสูงขึ้น สอง นิ้วเปิดโหมด Low Range Gearbox สมมุติที่ผมเพิ่มเข้าไปลากจูงได้ You Feel สี่สิบห้า องศาด้วยพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ตอบสนองทันที และหลังจากวันอันเหน็ดเหนื่อย แปลงกระบะหลังเป็น Hyper Camp Mode ด้วยหลังคาเต็นท์อัตโนมัติที่กางได้ใน หกสิบ วินาทีมีไฟ LED ในตัวและพัดลมระบายอากาศจากแบตเตอรี่ จ่ายไฟให้เตาปิ้งบาร์บีคิวได้ทั้งคืน แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับผมยังจินตนาการให้ Ultra Hyper Blade มี Eco Impact Mode ที่คำนวณ carbon footprint ของคุณแบบเรียลไทม์และแนะนำเส้นทางประหยัดพลังงานที่สุด หรือ Hyper Share System ที่ให้คุณเช่ารถผ่านแอป BYD Fleet สำหรับคนอื่นๆ เมื่อไม่ใช้งานสร้างรายได้ Passive Income และในแง่เศรษฐกิจผมตั้งราคาเริ่มต้นที่ สองจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่น Blade Hyper ไปจนถึง สามจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่น Ultra Top ที่เพิ่ม Solar Roof และ Autonomous Full Kit ทำให้คุ้มค่ากว่าคู่แข่งอย่าง Tesla Cybertruck หรือ Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเรื่องประสิทธิภาพและฟีเจอร์ ตอนนี้เรามาพูดถึงจุดที่ทำให้ผมหลงรักมันจริงๆ คือประสิทธิภาพการขับขี่ ลองจินตนาการว่าคุณกดคันเร่งในโหมด Hyper Sport พลัง หกร้อยห้าสิบ แรงม้าพุ่งทะลักออกมามอเตอร์ไฟฟ้าที่หน้าตอบสนองทันที ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีทำให้รถทะยานราวกับจรวดแต่ระบบ suspension แบบ Adaptive Hyper Air ที่ปรับความนุ่มแข็งอัตโนมัติตามถนนทำให้การขับขี่นุ่มนวลไม่กระด้างแม้ล้อ ยี่สิบสอง นิ้ว เสียงเครื่องยนต์เบนซินผสานกับเสียงสังเคราะห์ Blade Roar ที่ปรับได้ผ่านแอปทำให้คุณรู้สึกเหมือนขับซุปเปอร์คาร์แต่เป็นปิกอัพ และในโหมด อี วี Pure มันเงียบสนิทวิ่งในเมืองได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายน้ำมันเลยสักบาท ประหยัดสุดๆ นอกจากนี้ระบบ Braking แบบ Regenerative Hyper Brake ที่กักเก็บพลังงานตอนเบรกได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้แบตเตอรี่ชาร์จตัวเองขณะขับปกติ และดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกที่หยุดรถจาก หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใน สามสิบห้า เมตร ผมลองจำลองในหัวว่าขับบนทางด่วน มันจะ cruise ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ด้วย Cruise Control ที่ปรับตามรถข้างหน้าแบบ Seamless ไม่ต้องแตะคันเร่งเลยปล่อยให้ เอ ไอ ดูแลแล้วคุณนั่งฟังเพลงชิลๆไป แต่เอาเข้าจริงครับสิ่งที่ทำให้ Ultra Hyper Blade แตกต่างคือการผสานกับไลฟ์สไตล์ไทย ลองคิดดูสิขับไปวัดพระแก้วตอนเช้า โหมด Urban Glide จะหลีกเลี่ยงรถติดอัตโนมัติเส้นทางลัดที่ประหยัดเวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนเย็นขับไปทะเลหัวหินลากจูงเจ็ตสกีด้วยพลัง วี สอง แอล ที่ชาร์จโดรนถ่ายรูปได้ทั้งวัน หรือสำหรับชาวบ้านที่ใช้บรรทุกของไปตลาด โหมด Work Blade จะเพิ่ม torque สำหรับลากของหนักและมีแอป Track ที่บันทึกเส้นทางประจำวันอัตโนมัติ มันคือรถที่เข้าใจชีวิตคนไทยจริงๆ ไม่ใช่แค่รถนำเข้าจากต่างแดน เรามาพูดถึงสีสันและตัวเลือก Customization กันบ้างครับผมฝันให้มี Hyper Color Chip Paint ที่เปลี่ยนสีตามแสงแดดจากเขียวเมทัลลิกเป็นน้ำเงิน Ocean ได้ หรือ Blade Wrap Kit ที่สั่งทำลายกราฟิกส่วนตัว เช่นลายไทยโบราณผสม futuristic และสำหรับ Off-Road Enthusiast มี Hyper Lift Kit ที่ยกสูงเพิ่ม สี่ นิ้วกับ winch ไฟฟ้าในตัวสำหรับลากตัวเองออกจากโคลน ทุกอย่างสั่งผ่าน BYD Configurator App ที่ออกแบบ สาม ดี ได้ก่อนซื้อทำให้คุณได้รถในฝันจริง ๆ ตอนนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งวิเคราะห์เปรียบเทียบกับคู่แข่งสมมุติในปี สองพันยี่สิบหก ดูครับ ถ้าเทียบกับ Tesla Cybertruck มันอาจมีพลังคล้ายๆกันแต่ Ultra Hyper Blade ชนะเรื่องระยะทางไกลและราคาถูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning อาจลากจูงได้เยอะแต่ BYD ของเรามี พี เอช อี วี ที่ยืดหยุ่นกว่าไม่ต้องกลัวหมดไฟกลางป่า และ Rivian อาร์ สอง อาจเท่แต่ไม่มีใบมีดดุดันแบบนี้ สรุปคือมันคือ King of the Hill ในจินตนาการของผม แต่ไม่ใช่แค่สเปคครับมันคือเรื่องราว ลองคิดถึงครอบครัวคุณขับ Ultra Hyper Blade ไปเที่ยวเขาใหญ่เบาะหลังปรับนอนได้พ่อแม่ชิลๆดูหนังจากจอกลางลูกๆเล่นเกมจาก ยู เอส บี-C ชาร์จแล้วตอนเช้ากางหลังคาแคมป์ทำอาหารเช้าด้วย วี สอง L มันคือรถที่สร้างความทรงจำไม่ใช่แค่เครื่องจักร หรือสำหรับนักธุรกิจขับประชุมที่กรุงเทพมหานคร แล้วสลับไปสนามกอล์ฟลากรถกอล์ฟด้วยเทรลเลอร์ในโหมด Steel Quiet อี วี พูดถึงอนาคตของ BYD ครับในจินตนาการของผมปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ BYD ครองตลาดปิกอัพเอเชียด้วย Ultra Hyper Blade ที่ขายทะลุ หนึ่ง ล้านคันทั่วโลก และผมเชื่อว่ามันจะจุดประกายให้แบรนด์อื่นๆ ต้องเร่งพัฒนา พี เอช อี วี Off-Road ให้ทัน ถ้าคุณเห็นด้วยกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ สรุปแล้วครับ BYD Ultra Hyper Blade สองพันยี่สิบหก คือรถปิกอัพในฝันที่ผมสร้างขึ้นจาก passion ในยานยนต์มันดุดันล้ำสมัยประหยัดและสนุกสุดขีด ถ้าคุณชอบไอเดียแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าอยากเห็นฟีเจอร์ไหนเพิ่ม หรือรถรุ่นไหนรีวิวต่อไป และก่อนจบคลิปนี้ขอพูดอีกครั้งนะครับ ถ้าชอบรีวิวสมมุติสุดมันแบบนี้ กด Subscribe ช่อง YouTube AutoBang Review เดี๋ยวนี้เลยครับ เพื่อรับคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า